หลานบอกตรงๆเลยบอก31
หลาน บอก
ในว่าถึก31
แน่อันแค่อันหลานบอก เอา31ค่ะบ่ซื้อ
นะ
หลานบอกแม่บ่ ผู้ใดบอกน้องหยัง
ไหนไปแหละหนีแหละ
น้องหยัง
ไป เฮ็ดทานเฮ็ดหยังหมดแหละ
ข้าวตัน
อืม
อืม
เฮือหลานเนี่ยผู้ใหญ่บ่
เออนั่นล่ะหลานผู้ใหญ่นั่นแหละเออเพิ่นบอก
โอ้เพิ่นบอก ค่ะเพิ่นว่าจั่งใดแม่
เพิ่นว่า อันซื้อเลข31เด้อเพิ่นว่าผู้มีเงินนะเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าโอ๊ย บ่ซื้อดอกจ้ะดอกอัน ญาติบ่ถูกเลยไหม บ่ได้ซื้อน้ำมันจักเทื่อน่ะไหมแต่บอกตัวไหน
หลาน หลานน่ะมาบอกตัวเดียวติ
เออบอกตัวเดียวนี่แหละ
ได้มาแต่ไสเนาะ
ตัดปลายมันออก
มันว่าถ้าวิ่งน่ะให้วิ่งหนึ่งเด้ออันข้างล่างมันว่า
เอาแต่หนอมันไปก็เกิด
อืม
ถ้าวิ่งอันข้างบนให้วิ่งหา
แล้ว
หลานนั่น
อืม
เพิ่นเคยบอกแม่บ่จ้ะ
เคยบอกตลอดถูกตลอดเขาบ่ได้ซื้อน้ำมัน
อืม
หลานน่ะ
อืม
เจ้าคือบ่บอกแม่สับ่เห็นจะเว้าถึงหลานผู้นี้คือเคยบอก
เอออันเฮาก็อันนี้แหละเฮาก็อันนี้ด้วยกันนี่แหละ
เพิ่งมา
มันเฮาก็มาหา
เพิ่งมาหา
เออเฮาก็มาหา
ถึงจักงวดแล้วแม่
สามงวดอะไรมันบอก
หลานบอกถูกมาสามงวดแล้ว
อืม อืม แต่บ่อันซื้อน้ำมันน่ะแหม
ค่ะ
อืม
งวดเมื่อกี้นี่31
อืม31ตรง
ตรงๆเลยเนาะแม่เนาะ
ทั้งคนหนักโอ
ๆมื้อนี้ก็มาบอกแล้วมื้อนี้95
ฮะงวดนี้มาบอกแล้ว
95เพิ่นบอก
ตัวใดแม่
95 59
9559นะคะ FC
อืม
หลานคนเก่าบ่แม่
หลานคนเก่านี่แหละ
ได้แล้วแล้วเนาะ
กระดาษ
อืม
เพิ่นมาบอกบ่ครับ
เขาอยู่
เออ
หลานนี่อายุหลายปานใดครับแม่คันว่าหลานนี่
จัก ปีว่ะ บ่จัก แล้ว
ฮะ
เอา
จักปีว่ะ แล้ว
เด็กน้อยบ่ครับแม่
ยังน้อยอยู่แหละยังน้อยอยู่ประมาณ
อ๋อ
30นี่แหละอะประมาณเอานี่แหละ30 กว่าแหละเออ
ฮะ อ๋อหลาน 30
เออ
โอ้ใหญ่แล้ว
ฮะ
กว่านี่แหละ
อายุ 30
โอ้ โอ้
เพิ่นก็ใหญ่แล้ว
แสดงว่าเพิ่นก็เคยซื้อตลอด
โอ้ยเคยซื้อตลอดเพิ่นน่ะ
อืมเพิ่นก็มักโชคแม่นบ่
อันข้อยบ่มีเงินข้อยบ่มีเงินซื้อแหน่ซื้อแหน่อยู่
อืม
ทางนี้ก็เฉยเฉย เว้าหยังก็เฉย
อืม
แสดงว่า
ก็อื้อน้ำมันอยู่หากบ่ซื้อหากบ่ซื้อน้ำมัน
แม่ตันเป็นคนมักโชคเพิ่นได้โชคมาเพิ่นก็เลยมาบอกแม่ตันจั่งซี้บ่ค่ะ
อืม อืม ได้โชค
งวดเมื่อกี้เพิ่นให้31ตรงๆงวดนี้เพิ่นให้
อืม 95
ไม่พอ
95กลับนำบ่ค่ะแม่
เออของเพิ่นให้59ของแม่น่ะ95มันตรงกัน
พอวะ
อ๋อหลานให้59
เออ
แต่ว่ามาตรงกับของคุณแม่ตอนนี้แม่ได้ 95
อืม 95
แม่ได้ถามหลานบ่ว่าเพิ่นได้เลขมาจากใดนี่ครับเพิ่นฝันเอาหรือว่าเพิ่น
จักมันส่วนมากมันสิว่าฝันนี่ล่ะส่วนมาก
ผีมาบอกเพิ่นหรือจั่งใดครับแม่ อ๋อ
มันสิฝันส่วนมาก
ครับ
เพิ่นว่าจะไดว่าเพิ่นฝันแม่นบ่ค่ะแม่
เออบ่ได้สอนมันเด้อันเรื่องความฝันมันน่ะ
อืม
อืม
มันหักเว้าให้ฟัง
ครับ
อันบ่ต้องอันเว้าแล้วเนาะความฝันมันว่าสิบอกเลยมันว่า
บอกเป็นตัวเลขเลย
เออบอกเป็นตัวเลขเลยมันว่า
อ๋อ
ก็เลยอั่นอ้าวบ่บอกก็บ่บอกซั่นดอก
ครับ
บ่ได้เล่าบ่ได้หยัง
เออบ่ได้เอาหยัง
แต่ละงวดกับ
เฮาก็บอกมื้อนี้
อืม
เฮาก็บอกมื้อนี้
พอดีผมมาพ้อพอดีเลย
แต่ละงวดก็บอกตัวเดียวเนาะ
อืม โอ้ยใช่แม่นมานั่นแน่นี่ พอดีพบกัน นี่นะมันยืนว่าอยู่นี่
อืม
วันนี้ก็มาบอกตัวเดียวเม็ดเดียวเหมือนเดิมเนาะ
อืม เม็ดเดียวแหละ
หลายงวดติดแล้วเนาะเพิ่นบอก
หลายหลายงวดติดแหละแม่เนี่ยมักอันว่าเพิ่นเลขมักแม่นั่น
จ้ะ
40 04แม่มักนะ
เลขชอบแม่ตั้น
เลขชอบ
40
อืม
แม่มักตัวนี้บ่
นั่นล่ะ
งวดใดแม่
งวดนี้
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 แม่มัก40
เอองวดนี้มัก40
เอา
งวดวันที่16 กันยา
ลงพิมพ์40เลยนะ
2568เนาะ
อืม
แม่ชอบ40หลานบอก
อืม
59
59 แม่มัก95เลขแม่นะ
ค่ะ แม่มัก95
5995กับ40
กับ 40เท่านี้แหละมัก
กับ 40
สามโต้เลยแม่
5995 กับ 40
สามตัว
ครับ
อืม
บ่แม่น 3 โต้ได้3 โต
สามตัวน่ะเอาอันนั่นใช้เอาศูนย์ใช้
ฮะ
เอาศูนย์
เอาศูนย์ใส่
อืม
ได้3โตพร้อมบัดนี้
เอาก็ได้สามตัวเลยเหรอเอา
ตัวใดแม่
หอย อันนี้เลยแม่เขียนไว้จังเลย
ไหนครับแม่
นี่เลยแม่เขียนไว้ก็
ครับ
แม่ตั้นเขียนไว้แล้วนะคะ FC
95เอาศูนย์ใส่ก็มันก็เด้ก็พอดีเลขสามตัวนี่
ตัวนี้ครับแม่
0
095
อ๋อ095
นี่ละ
ครับพอพี่น้องนะคะ
เขียนเลยลงพิมพ์
095
ครับ
ตัวเลข 3ตัวแม่ตั้นบอกว่า095นะแม่เนาะ
หน่อย 095
อืม
นะคะ095เด้อ FC มันสิตรงกันกับ
095 ไม่หายตัว
อืม
หลานเนาะหลานบอกหา
เดียวเลยบ่ครับ
ให้ตัวเดียวนี่ละ
เก่าเนาะ
อืม แม่บ่เคยบอกหลายตัวหรอก
เออบ่เคยบอกแล้วตัวบ่ถือก็บ่ถือถือก็ถือ
แม่ตั้นนี่ อืม อืม
แม่นั่นน่ะ
แต่ FC มักจะสิล่ะที่ให้มาตามแม่ถูกไม่ถูกไม่ว่า
เออ
ขออย่าให้เยอะว่าสัน <laughs> เขาบอกได้นี่เขาบอกว่า
<laughs> เออเออ
FC ว่า ถูกบ่ถูกก็อย่าดอกเจตังตามให้แน่เพราะว่าเลขแม่บ่หลายหาง
อืม
สำหรับคนที่มักคนที่ชอบก็คือ
เขาโทรมาก็บ่นั่นดอกเขาโทรมาก็มันบ่ติดนี่แม่คนน่ะ
ว่าจะได้ไหม บ่
เออต้องกดหลายครั้ง
โทรบ่ติดเอาคือบ่รับเขา
แน่มัน
ไปใช่ล่ะ
เด็กน้อยเล่นโทรศัพท์นั่นแหม
โอ
อืม้
เด็กหน่อยเบิ่งการ์ตูน
เออเบิ่งการ์ตูนเอาอยู่ยามมื้อเช้าบ่กอกบ่กอกอยู่หลานก็
<laughs> ค่ะ เจ้าพ่อกระเจ้าว่าโทรมาว่าเห็นรับสายจักเทื่อจ้ะ
โชว์เลยแกโชว์เลย
อ่ะ ตัวนี้ก็แม่ถือบ่
แม่เบิ่งให้หน่อยจ้ะ
เบิ้งให้แน่ถือ
ถือ
เอาถือเลย
บ่ตามนี้บ่
อ่ะใช่ไหมดูสิ
เออถือติ
ถูกต้องบ่
ถือบ่แม่
ถือ
ถือบ่ตัวนี้
ถือ
ถือ
ครับ
เบิ่งนำแน่
อ้าว
ถืออยู่นั่นดิ
โชว์วันนี้ครับ
อืมโชว์เลยครับ
ให้แม่หันใส่เอิกแม่
อืม
วันที่16กันยายนเนาะแม่เนาะผมยังไม่ได้เขียนวันที่แม่
ครับ
เอาแม่เขียนวันที่ก่อน
เอาลงตามหน่อย
อ่ะเขียนไว้ที่
ขอเขียนวันที่แป๊บเดียวครับ
โอ้บ่ทันได้เขียนวันที่บ่
ผีเจ้าที่มาบอกว่าแม่ตั้น
เดี๋ยว FC จะถามว่าวันที่เท่าไหร่
มันเข่านี่มันก็จะเข่าเลยถ้าบ่เข่ามันก็จะรุดแค่แต้มเดียวได้ของเจ้า
อืม
แม่นบ่แม่
แม่นแหละชื่อขึ้น
แม่ตัวนี้บ่แม่
ให้แม่
เบิ้งตัวนะครับ
ให้วงกลมตัวใดแม่
นะ 95แล้ว
เอาวงกลม95
วงกลมอีกรอบนึงครับ
95กับ40ล่ะ กับสามตัวนั่นแหละ
สิให้เหรอนี่
หาสามตัว
สองรอบขยักไปขยักมานี่
เอา
เอาว่องเบิด
ลงหมดเลย
ที่สิให้ด่าเฮาเลย
มาแล้วนะครับ
จะให้
เลข
บ่ให้เบิ่งจักเทื่อ
เลขของแม่ก็คือ095เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ที่ว่าเลขมัก
จ้า
ครับ
เลขมากตรงกับเลขฝันนะครับ
สำหรับตัวเลขของแม่ตั้นนะคะ FC
ถ้าเข้าก็เข้าตรงๆเลยนะครับ
ตัวเลขสรุปตัวเลขไหมแม่
ฮะ
ตัวเลขร้านบอกงวดนี้
ร้านบอก
ร้านบอกตัวไหนคะ
95
ร้านนี่บอก95แล้วก็เลข
โอ้ 59ไหม
อ๋อร้านบอก59
เออเลขแม่น่ะ95
งวดที่แล้วร้านบอก31เนาะงวดนี้ร้านบอก 59วันนี้เลขแม่ชอบ
จ้า 40
40กับ95บอก
จ้าอันสองตัวนี่ล่ะ
ค่ะ
มีซ้ำ
จะวันที่หยัง
ร้านซื้อหยังก็แม่
ว่าชื่อเอาชื่อจริงอยู่วะ
เดี๋ยวก็ต้องกันแหละแม่เอาหลาน ครับเอาเดี๋ยวมาสรุปตัวเลขของแม่ตั้นเนาะ
เออเนาะ
ครับ
095นะคะ FC 0440นะคะ
โอเคครับแม่ตั้นผีเจ้าที่นะครับเนาะสำหรับแนวทางของแม่ตั้นนะครับ ผีเจ้าที่ แล้วก็หลานมาบอกนะครับ หลานบอก 59ครับแม่ชอบ 95 แล้วก็ 40 นะครับ ส่วน 3 ตัวของแม่ตั้นให้ 095 นะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ ในงวดวันที่ 16 กันยายน 2568 นะครับ ขอบคุณแม่ตั้นมากครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่หันมาทางนี้นะแม่
FC นะคะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม